โอ้ย เมื่อย ย่างเลาะหมดมื้อ เอ้า ยายอ้อยบ่ล็อกเฮือนเด้นี่ ยายนี่ โอ้ย ลืมประจำยายนี่ ออกบ้านทีหลัง โอ้ เป็นหยังเปิดเฮือนอาซ่าไว้จังซี่ หาคนเข้าเฮือนเขานั่นสิว่าจังใด เอ้า มาพอดีมานี่เจ้า โอ้
มันหยังเฒ่าหงอก
<coughs> เจ้าเป็นหยังออกทีหลังข่อย เป็นหยังบ่ปิดประตู บ่ล็อกประตู
บ้า ข่อยล็อกอยู่เด้เฒ่า
ฮะ ล็อกจังได๋ มันเปิดอาซ่าอยู่นี่ เอ้า ข่อยมาฮอดเมื่อกี้นี่ เจ้าอย่ามาเถียงหน้าเถียงหลังนะ
สิเถียงเฮ็ดหยัง
ฮะ
ข่อยบ่ได้เถียง ข่อยปิดอยู่แหม
เจ้าปิดอยู่ติ
เออ ข่อยปิดอยู่เด้
เอ้า อ๋อ บ่เป็นหยัง นึกออกแล้ว
เป็นหยัง
ข่อยมีกล้องวงจรปิดอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกล้องวงจรปิดก็ได้ ว่าเจ้าได้ล็อกบ่
เออ เออ
เออ เจ้าต้องเป็นพยาน
เออ
คันกล้องจับว่าเจ้าบ่ได้ปิดนี่ เจ้าโดนนะ
เออ เออ ได้ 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 เอ้า
เออ เพราะข่อยออกก่อนเจ้าอยู่แล้วมื้อเช้านี่
เจ้ามีกล้อง เจ้ามีกล้องวงจรปิด
เออ
อ๋อ ตอนใด
อ๋อ ติข่อยสั่งมา เจ้าบ่ทันฮู้เนาะ
บ่แล้ว เจ้าก็บ่ได้บอกบ่กล่าวข่อย
มี มาเบิ่ง มาเบิ่ง เข้ามา
เอ้า ตอนใดวะ เฒ่าหงอก
มา เอ๊ะ ออกทีหลังแล้วบ่ล็อกเฮือนแล้วมาหาโทษนั่นโทษนี่ บัดนี้เจ้าตั๋วข่อยบ่ได้ดอก ข่อยมีกล้องวงจรปิดแล้ว
เอ้า เฒ่า ฮะ อันเจ้าติดอยู่ไส
ฮะ
เจ้าติดอยู่ไส
เออ น่ะ ติดอยู่ไส เดี๋ยวข่อยสิเอามาให้เบิ่ง
เอ้า
เออ
อัน คือบ่เห็น
เออ เอ้า ก็จั่งซั่นสิว่าเสื่องไว้ติเนาะ กล้องวงจรปิดเนาะ บ่ เออ ให้เขาเห็นสินี่ติ
เอ้า อันบ่ได้เบิ่งทางโทรศัพท์บ่เฒ่า
บ่ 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 เบิ่งผ่านโตมันเลย เมมในโตเลย
เมมในโต
เออ ชัดแจ๋วเลย
กล้องรุ่นใด
เออ เนาะ เจ้าถ่ายอยู่นี่ เจ้าบ่ต้องมาเฉไฉเปลี่ยนเรื่อง ลืมปิดเฮือน ลืมล็อกเฮือน แล้วมาโทษนั่นโทษนี่ บาดนี้เจ้าตั๋วข่อยบ่ได้แน่นอนล่ะ ยายอ้อย ถ่าอยู่นี่ หลักฐานมันมี
คืองงแท้เนาะ กล้องรุ่นใดเนาะบัดนี้เนาะ เฮ้ย
เอามา มา บาดนี้ยายอ้อย ฮะ นี่ละกล้องวงจรปิดของแท้ นี่
กล้องวงจรปิด
เออ เป็นหยัง
ฮะ
ก็กล้อง ฮะ
มันอยู่ในกล่อง
เออ ในกล่องก็ปิดไว้ กล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดก็อยู่ในกล่อง
เออ
มันปิดไว้
เออ ก็ปิด
โอ้ย
เออ เอา คันเปิดไว้ก็เป็น คันเปิดไว้ก็เป็นกล้องวงจรเปิดเลยเนาะ
อัน เออ เฒ่า
ฮะ
ข้อยสิเว้าเจ้าฟังเด้อ
เดี๋ยว เจ้าอย่าเปลี่ยนเรื่อง อย่าเฉไฉ มาเบิ่งนี่ นี่ เดี๋ยวมันเบิ่งหม่องใดล่ะ แงะเบิ่ง มันต้องเปิดเบิ่งเด้
ฮะ
เออ เดี๋ยว
เปิดเบิ่งอีก
เออ เอาแนวแงะเบิ่ง
อันพ่อเฒ่าจังซี่เด้อ
ฮะ
เจ้าก็หัดอันเจ้าซื้อมานี่จังซี่เนาะ
เออ
เจ้าก็บ่ต้องเปิดเด้อ ให้เจ้าปิดไว้จังซี่เด้อ
เอา คันเปิด เฒ่าเด้อ มันบ่เป็นกล้องวงจรปิดเด้ล่ะ เออ นั่นล่ะ มันก็เป็นวงจรเปิด
โอ้ย ดีแล้ว ดีแล้ว เฒ่าเอ้ย อันพอดีละ อันคราวหน้าข้อยสิได้เอาผู้บ่าวมาอยู่นำ เจ้าจังบ่ได้เห็น มันก็สิปิดอยู่หี่แล้ว
โอ้ย ข้อยเห็นเด้ เห็น
เออ ได้ละ อันข้อยไปก่อนเด้อเฒ่าเด้อ
ฮะ ไปไสเหรอ
โอ้
ฮะ
ซั่วคักซั่วแน่ คือมึนคักมึนแน่แท้เจ้านี่ ปัญญาอ่อนคักเนาะเจ้าเนาะ กล้องวงจรปิดเจ้าก็ปิดไว้ ซื้อมาปิดไว้ เออ จำเริญ จำเริญเด้อพ่อคุณเอ้ย พ่อคุณพูน
ข้อยก็ถามย้ำคักย้ำหนาเด้ วงจรปิดแม่นบ่ เขาว่าวงจรปิดครับผม เขาว่าจังซี่
บ่
ก็ซื้อมาก็ปิดไว้อย่างดี วงจรปิด
โอ้ย สุดยอด สุดยอด ไปก่อนเฒ่า
เอา
เบิ่งความสิเว้า
ฮะ เอา โอ้ ยายนี่แหม เพิ่นย้านความผิดเด้ ย้านกล้องวงจรปิดเฮา <laughs> โดน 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 โดน